ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ รู้ดีหนทางที่ใจเลือกเดินมันหนักแค่ไหนต้องมีบาดแผลมันสักเท่าไรไม่เคยรีรอร่างกายบอบช้ำยังไงไม่ทำให้ใจฉันท้อเดิมพันชีวิตที่เหลือเพื่อเธอที่อยู่ข้างหลัง ฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝันไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่างตายเป็นตายคือจะขอสู้ด้วยหัวใจ ถึงยังไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนบางทีสุดท้ายไม่ได้อะไรก็ยังภูมิใจที่สุดยังน้อยได้ทำเพื่อคนที่ใจฉันรักจะฝ่าพายุด้วยแรงศรัทธาและเชื่อสักวันฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝันไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวันวันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่าง ตายเป็นตายก็จะขอสู้ด้วยหัวใจ
สนับสนุนโดย TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi Corolla Altis ใหม่
ต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องตามตัวมาด่วน
ไม่เป็นไรเลยครับ
พอดีมีภารกิจด่วนที่สำคัญ
ผมพร้อมปฏิบัติงานครับ
แต่ว่าคุณต้องเดินทางคืนนี้เลยนะ
ครับผม ฉันจะไม่ถามนะว่าภารกิจของแกคืออะไร
ฉันรู้อยู่แล้ว แกน่ะสันดานไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านอยู่แล้ว
แต่ไม่ใช่เรื่องของแก มีปัญหาอะไรต้องบอก ขอให้บอกพูดคำเดียวฉันจะไปช่วยแกทันที
ขอบใจมากกว่าเพื่อน ขอบใจมากนะพี่ธงรบซาบซึ้งมาก
ถ้าไม่บอกเป็นเรื่องนะ
เหมือนกันนะเว้ย เราสามคน ถ้าใครอมพนำแล้วไม่พูดอะไร ต้องโดนเตะตูด แต่ไม่ใช่โดนเตะตูดอย่างเดียวนะเว้ย ต้องโดนยึดแฟนด้วย
แกเป็นแบงค์เหรอวะยึดแฟนได้ด้วย
อืม อืม
เอ๊ะแต่ฉันสงสัยนะเว้ย ระหว่างแก แกแล้วก็ฉันเนี่ย ใครมันจะมีแฟนก่อนกัน
ใครจะมีแฟนก่อนกัน ฉันไม่สน ฉันสนแต่ว่า ตอนนี้ฉันสนใจ แม่สาวหน่วยข่าวกรองของเราแล้วสิ
ฉันว่าเอาข่าวพยากรณ์อากาศก็ดีนะ
อืม เออนะจะพญาไหนก็ได้พญากระรอกดำก็เอามา
อย่าไร้สาระเลิกนอกเรื่องสักที ไม่ต้องมากบเกลื่อน เราสามคนไม่เคยทิ้งกัน มีปัญหาต้องบอก เข้าใจไหม
นั่นแกจิ้มเหรอวะฉันนึกว่าถีบ ขอบใจมากกว่าเพื่อนทงลบ
ก็พูดดี
ๆเฮ้ยใจเย็นๆก็ได้เข้าใจไหม
มีปัญหาต้องบอก ต้องบอก ต้องบอกเข้าใจไหม
อะไร
เข้าใจไหมแก
หนึ่ง สอง สาม ร้อยห้า หนึ่ง สอง สาม ร้อยหก หนึ่ง สอง
อย่ามาทำเป็นสำออยใช่ไหม กูสั่งพุ่งหลังแค่สามร้อยยกแค่นี้ นักเรียนทำเป็นทำไม่ไหว ถ้าทำไม่ไหว ก็ไม่ต้องมาเป็นนักเรียนทหาร
ไหวครับ
ครูครับ ผมว่านาวินมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ด้วยครับ ฝึกทำโทษหนักขนาดนี้คงไม่ไหวแล้วครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพ นักเรียนก็อย่าทำผิดสิ ครั้งหน้าก็มาแถวให้ทัน นาวิน ทำต่อไป
ได้ครับ หนึ่ง สอง
ครูครับ ผมว่านาวินเขาคงไม่ไหวจริงๆครับ
ก็ได้ ถ้านักเรียน เห็นว่าเพื่อนทำไม่ไหวอีกสองร้อยครั้ง ครูจะยกโทษให้แต่ว่าเธอสองคนน่ะ จะต้องมาช่วยเพื่อนทำที่เหลือ เป็นเพื่อนกันน่ะจะทำไหม
ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง
ขอบใจพวกแกมากๆเลยนะเว้ย ที่ช่วยฉันในวันนี้
ไม่เป็นไร ก็แกดูไม่ไหวจริงๆนี่หว่า
เฮ้ยตี เนี่ยปกติเราพุ่งหลังกันร้อยสองร้อยครั้งเนี่ยมันสบายสบายเลยวะ แต่ทำไม แกแค่ร้อยครั้งถึงไม่ไหววะ
ฉันอะขี้โรค ไม่สบายตั้งแต่เด็กแล้ว ทางบ้านฉันอะอยากเป็นทหาร ทั้งที่เขาอะ ประกอบธุรกิจ และฉันก็อยากเอาชนะตัวเองว่ะ ก็เลยมาเรียนทหารนี่แหละ
เรื่องนี้ต่อไปฝึกหนักกว่านี้นะเว้ยจะไหวเหรอวะ
ต้องไหวสิวะ ฉันอ่อนแอกว่าคนอื่น ก็ต้องฝึกหนักกว่าคนอื่น ฉันไม่ได้ฝันแค่เรียนจบติดยศเท่านั้นนะ ฉันอยากเป็นหน่วยซิลว่ะ
เฮ้ย นั่นมันหลักสูตรยอดมนุษย์เลยนะเว้ย
ฉันต้องทำได้ ฉันเชื่อนะเว้ย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นอะ ไม่ว่าอะไรเราก็ทำได้เว้ย
เชื่อว่านายทำได้เว้ย
ขอบใจพวกแกมากนะเว้ย แล้วพวกแกอะ ถ้าเรียนจบติดยศไปอะ จะไปทำอะไรต่ออะ
ฉันว่านะ ความฝันสูงสุดของกองทัพอากาศอะ คือการได้เป็นนักบินเว้ย ฉันอะอยากขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ฉันต้องเป็นนักบินที่เท่ที่สุดเลย ที่สำคัญนะ นักบินหน้าตาอย่างฉันเนี่ย สาวๆกรี๊ดตึมแน่นอน
เออ ฉันก็อยากเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ว่ะ
เฮ้ย เป็นนักบินเหมือนกันฝันซ้ำกันอย่างนี้แกมาชนฉันตายอยู่วะ
ไอชนน่ะมันไม่ชนหรอก แต่ถ้าฉันจะขับฮอไล่ยิงตูดแกเนี่ยนะ ก็อาจเป็นได้นะเว้ย
ไล่ยิงตูดเลยเหรอวะเอางี้ว่ะแกบินขึ้นมาถึงฉันก่อนดีกว่า
เอาล่ะไม่ต้องเถียงกันแล้ว ฉันคิดว่านะพวกแกไม่ว่าจะฝันอะไรอะ พวกแกไปถึงได้เหมือนกันแหละ
ใช่ ฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้เว้ย แต่ที่สำคัญนะไม่ว่าต่อไปอ่ะพวกเราสามคนอ่ะจะแยกย้ายไปที่ไหนก็ตามอ่ะ เราต้องไม่ทิ้งกัน
ได้ เราจะไม่ทิ้งกัน
ใช่ เราจะไม่มีวันทิ้งกันเว้ย
นอน้ำหนึ่งใจเดียว
ต่อตั้งใจแน่วแน่
ทอทำไม่ได้ไม่มี นักเรียนเตรียมทหาร สู้ สู้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
สู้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 
สู้ดิ
สู้สู้มาสู้เปล่า จากเอามวยต้องการดีกว่า
<laughs>
ส่งรูปทั้งหมดมาให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเอาเข้าห้องประชุม แล้วก็ข้อมูลที่ยืนยันแล้วทั้งหมดมาด้วยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจ
คุณน่าจะชนให้มันแรงกว่านี้นะครับ
ทำไมพูดงั้นนะคะ
ก็จะได้เรียกประกันไงครับ เราจะได้แลกเบอร์โทรกันไงครับ ผมล้อเล่นนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ
ดูจากดาวเทียม โซนด้านหลังของเกาะมีโขดหิน แล้วก็มีความเคลื่อนไหวน้อยกว่าโซนด้านหน้าที่เป็นอาคารค่ะท่าน
งั้นให้ทีมซีลขึ้นด้านหลังที่มีโขดหินเลย
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ เชื่อสัก